ศึกกระทรวงเกษตรธรรมนัสขู่หากไม่จบจะยึดกรมใหญ่ดูแลเอง ศึกกระทรวงเกษตรธรรมนัสบอกคุยนายกภูมิธรรมแล้วขู่หากไม่จบจะยึดกรมใหญ่ดูแลเองเหน็บรัฐมนตรีใหม่อาจไม่รู้รัฐมนตรีว่าการต้องคุมงบบริหารงานบุคคล วันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกหกร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการเกษตรและสหกรณ์ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายชยาพรหมมารมช.เกษตรและสหกรณ์ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงปัญหาการทำงานในกระทรวงว่าก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีนายชยาได้มาบอกกับตนว่าได้ไปให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงเรื่องการทำงานว่าไม่ได้มีเจตนาพาดพิงตนและตนก็ไม่ได้คิดว่าจะมีประเด็น แต่พอมีประเด็นตนก็ได้คุยกับผู้บริหารพรรคเพื่อไทยซึ่งท่านเข้าใจว่าประเด็นคืออะไรรวมถึงคุยกับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการคลังและหารือกับนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะผู้จัดการรัฐบาลซึ่งย้ำว่าไม่มีประเด็นอะไรเป็นเพียงช่วงการปรับแต่งตั้งยกย้ายข้าราชการระดับสูงคงมีข้าราชการไปบอกกับนายชยาผู้สื่อข่าวถามนายชยาก็ตอบ ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าหลังเป็นประเด็นช่วงค่ำนายชยาก็ได้โทรศัพท์มาขอโทษตนซึ่งตนอยากจะบอกกับสื่อมวลชนว่าไม่มีประเด็นอะไรในกระทรวงเกษตร สิ่งสำคัญที่สุดอยากบอกสื่อมวลชนว่าเวลาจะถามประเด็นเรื่องการมอบให้ดูแลเรื่องงบประมาณและฝ่ายบุคคลไม่มีกระทรวงไหนที่เขาทำเพราะเวลาเกิดปัญหาขึ้นคนที่รับผิดชอบคือรัฐมนตรีว่าการถือเป็นประเพณีปฏิบัติพร้อมเล่าถึงอดีตที่เคยดำรงตำแหน่งรมช.เกษตรและสหกรณ์ที่มีนายเฉลิมชัยศรีอ่อนเป็นรัฐมนตรีว่าการเกษตรนั้นก็ปฏิบัติเช่นเดียวกันซึ่งก็ทำงานได้ภายใต้กรอบและงานที่ได้รับมอบหมาย ดังนั้นปัญหานี้หลายท่านและรัฐมนตรีใหม่ๆจะไม่เข้าใจว่าเรื่องความร่วมมือเป็นเรื่องสำคัญรัฐมนตรีว่าการทุกกระทรวงจริงไม่ได้มอบเรื่องการดูแลงบประมาณบริหารงานบุคคลให้กับรัฐมนตรีช่วย เมื่อถามว่าการชี้แจงวันนี้ถือว่าจบแล้วใช่หรือไม่ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่ามันไม่มีประเด็นมันถึงไม่ใช่เรื่องว่าจบหรือไม่จบ ผู้สื่อข่าวถามย้ำว่าถ้านายชยายังออกมาพูดเรื่องนี้อีกจะทำอย่างไรร้อยเอกธรรมนัสระบุว่าตนได้คุยกับผู้ใหญ่ในพรรคเพื่อไทยและนายกรัฐมนตรีแล้วถ้ายังไม่เข้าใจอีกก็คงมีมาตรการในการเปลี่ยนแปลงผู้ดูแลกรมต่างๆซึ่งนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่มีประเด็นอะไร เมื่อถามว่าการเปลี่ยนแปลงหมายถึงระดับกระทรวงหรือกรมร้อยเอกธรรมนัสบอกว่ากรมไหนใหญ่จะนำมาดูแลเองและในช่วงท้ายร้อยเอกธรรมนัสถามกับผู้สื่อข่าวว่าชัดเจนไหมครับ